สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของการตีกิล raid นะครับ ตียังไงให้ได้เยอะๆ ดูลำดับในการตีกิล raid ในกิลของผมนะ พี่โจคนแรกครับ ตีไปแปดแสนล้านโอ้โหโคตรแรงเลยฮะ คุณเรืองนามตามมาติดๆเจ็ดแสนล้าน น้องโมเจ็ดแสนล้านนะครับโอ้โหคุณออฟาเธอร์ครับเกือบเจ็ดเกือบเจ็ดแสนล้าน โอ้โหแต่ละคนนะครับนี่ครับ คุณอนุชาครับผม ห้าแสนล้านห้าแสนล้านพี่อเล็กก็ห้าแสนล้านนะครับผม นี่ครับลดหลั่นกันลงมานะฮะ ส่วนผมอยู่ number สิบสอง แต่ยังตีไม่ครบนะวันนี้ตีได้อีกสามดาบ เดี๋ยวจะตีเพิ่มอีกสามดาบนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปตีนะครับ ผมใส่ทีมยังไงเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะ ทีม raid ทีม raid ทีม raid อ่ะดูที่ทีมแล้วกัน ทีม raid นี่นะครับ ตัว keyword เลยคือตัวนี้ครับ บัตเตสอ่าเจสสิก้าบัตเตสนะครับผม แล้วผมเนี่ยใช้แค่ล่างหนึ่งร้อยสี่สิบเองนะฮะ คือ skill ของบัตเตสเนี่ยมันดีตรงนี้ครับผม ลดการต้านทักษะศัตรูอ่ะอ่า ลดการหลบทักษะศัตรูด้วยเหมือนว่า buff โดนศัตรูอ่ะอ่าแล้วแบบศัตรูมันจะแบบทั้งหลบทั้งต้านมันแบบน้อยอ่ะเราก็จะเจาะตีเข้าแรงนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็น skill damage ปกติครับ ไม่เท่าไหร่แต่ skill buff ตรงนี้ดีแล้วผมเนี่ยใช้ร่างหนึ่งร้อยสี่สิบ ผมก็เลยหาเกียร์ที่แบบลด cooldown เยอะๆนะให้มันโหลด reload เร็วๆเลยนะฮะ ระยะเวลาที่สร้างอ่ะถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบมันเก้าวิอ่ะมันค่อนข้างนานก็จะใส่เกียร์แบบนี้เข้ามาครับ รองเท้าของแซนกิฟอ่าลดระยะเวลาสร้างนะครับ แล้วก็เกียร์นี่ครับ option ก็เลือกลดระยะเวลาสร้างเหมือนกันจะได้ reload เร็วๆ แต่มันยัง reload เร็วไม่พอเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ บัตเตสของเรา จะขึ้นเลยสองร้อยสี่สิบมันจะ reload เร็วกว่านี้อีกยิ่งออกเยอะยิ่งดีอ่า buff ทำให้แบบบอสอ่ะมันเออเออหน่อยอะไรเงี้ยจะได้เจาะเข้าแรงๆนะครับผม มา เพิ่มระดับเลยครับผมกินกบดำไปเลยวันนี้ยี่สิบตัว โยนเข้าไปวัยรุ่น ไปนะฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเต็มเอง ห้าตัวผ่านไป ตัวคีย์หลักก็บัฟเตสนี่แหละครับ ไม่ใช่ตัวอื่นตีไม่แรงนะตัวอื่นก็ตีแรงแต่ถ้าเกิดว่า ไอ้ buff เนี่ยมันโดนบอส raid เมื่อไหร่อ่ะอุ้ย แบบว่าเลือดบอสลดลงหวบหวบหวบเลยแหละ ตอนนี้บวกสิบแล้วโอเคกินไปสิบตัวครับ นะเป็นตัวที่ผมอยากปั้นมานานแล้ว วันนี้จัดเลย กบดำเริ่มมีเยอะแล้วไงตอนนี้สิบห้าแล้วอ่าเซตสุดท้ายนะครับ สองร้อยสี่สิบแม็กก็วันนี้แหละครับผม ไปเลย แม็กแล้วครับ ทีนี้ กินกบ เขียวต่อโอเค โอเคครับ แม็กแล้ว reload เร็วแน่นอน เอาล่ะทีนี้ออกไปดูครับ อ่ะในสมุดสะสม เดี๋ยวจะเลือกแต่บัตเตสเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ บัตตรงบัตเตส ไม่เอาจุติว่องไวน้ำ นี่ครับเรียงรายมาตรงนี้เลยนะ ร่างธรรมดาก็เป็นระดับหัวหน้าแล้วมีมงกุฎนะครับร่างอันต้า กดรับ ห้า บี ก่อน ปั๊บ ถ้าเราสลับล่ะ สลับปุ๊บเราก็ได้ปลดล็อกปลดล็อกค่าศักยภาพด้วยนะครับแล้วก็ได้รับอีกห้ารูบี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการสลับเลยน้องๆหลายคนถามนะเข้ามาบอกว่า ถ้าเกิดสลับเนี่ย เลเวลจะลดไหม <laughs> เลเวลไม่ลดนะครับ ultra หรือว่า hyper เนี่ยสลับไปมาได้เลเวลเท่าเดิมครับที่สองร้อยสี่สิบ อ่าดูนะตอนนี้สองร้อยสี่สิบนะครับผมจะทำการ เปลี่ยนร่างเลย จาก ultra ไป hyper นะครับ โบะอ่าสวยงามความสามารถ สายหนืดติดแล้วนะขึ้นแล้วเลเวลก็เท่าเดิมเห็นไหมสองร้อยสี่สิบเท่าเดิมครับผม นี่ไงเจตบัตเตส สองร้อยสี่สิบครับเวลเท่าเดิม reload เร็วเป็นยังไง หกจุดห้า วิครับลดลงไป สามจุดห้า ก็เหลือสามวิออกทีนึงสามวิออกทีนึง reload เร็วอยู่ใช้ได้อ่าฮ่า แจ๋วครับอ่ามาดูอ่าน skill กันสักนิดนึงแล้วกัน เงาแมว ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับแล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดการต้านทักษะศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ที่สองครับ แมวดำ ก็ ยกเลิกอมตะศัตรูนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดชะงักด้วยสามวินะครับผม ความสามารถหนืดติดแล้วนะอ่าสายหนืดถ้าเกิดใส่ความสามารถนี้ลงไปหลายๆตัวหนืดแน่นอน ความสามารถหัวใจเยือกโอ้เอาไว้เล่นใน stage จุติการลำนำเย้ายวนได้ดีครับผม สวยงามสวยงาม เกียร์ที่ใส่นะครับตอนนี้ ปืนชั้นเยี่ยมเลียวนาด option เลือกลดระยะเวลานะฮะ reload เร็วแน่นอน รองเท้าลดแร่ครับผม แล้วก็รองเท้าของแซนเกฟ เอาละทีนี้ ดูระยะโจมตีแป๊บหนึ่ง หกร้อย สองร้อยหกสิบ ประมาณยืนกลางๆนะยืนกลางๆ แร่ธาตุก็ไม่เยอะนะครับ โอเค ก่อนเข้าไปตี raid เดี๋ยวผมขอไป test ที่ stage หลักสักครู่หนึ่งนะฮะ ดูสกง skill พี่เขาติดหน่อยคือทั้ง skill หนึ่งทั้ง skill สองอะมันเป็น skill ที่แบบโจมตีศัตรูทั้งคู่นะครับผม อ่ะนี่แล้วกัน สามเก้าหกนะครับ ใช้อยู่ทีมสี่ครับ บัตเตส สองร้อยสี่สิบแล้วนะฮะ บัตเตสออกมาลูก มาวิ่งออกมาครับวิ่งออกมา บัตเตสวิ่งออกมาแล้ว โจมตีไปเลย อ่าแมวข่วนครับแมวข่วน ว้า ก็แน่นอนอยู่นะ โจมตีโอ้ยแมวโอ้ย skill แมวข่วนเท่ว่ะ เนี่ย ตวัดแล้วครับ เนี่ยติดติดติดม่วงๆนะ skill ที่แบบติดม่วงๆอยู่บนหัวศัตรูนะครับตรงนั้นน่ะจะลดหลบลบลดต้านเลยนะครับผม เออเห็นว่าเห็นว่าพอเห็นอยู่เนาะ ลดหลบลดลดต้านแบบโดนแรงแน่นอนอ่ะบอส raid อ่ะ มาไปดูกันครับที่กิล raid นะครับ จากลำดับที่ลำดับที่สิบสอง คะแนนที่ไปตีนะตอนนี้ สองแสน สองแสนหกหมื่น ล้านนะครับผม จะเป็นยังไงผมจะตีปิโก้นี่เลยนะฮะ มา มาแล้วครับโหลดเร็วแน่นอนครับผม ถ้าเกิดใครมีเกียร์แบบอัปเกรดธาตุก็ใส่ใส่เข้าไปเลยนะฮะ ใส่ใส่เข้าไป ลงตีแรงแน่นอนฮะ นี่ไงบอสมันติดไอ้ม่วงๆแล้วเห็นปะ ติดม่วงๆบนหัวติดม่วงๆเมื่อไหร่ก็ลงเลยอะลดลงหวบหวบหวบเลยแหละ เนี่ยดูดิ เมื่อก่อนผมไม่มีบัตเตนะตีไม่ค่อยเข้าเลยครับผม นะต้องต้องรอบอสติดไอ้ม่วงๆบนหัวก่อน ลงเร็วลงแรงแน่นอน ยังไม่ติดอ่าครับ ได้แค่นี้ได้แค่นี้ ตีเข้า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปต่อหัวต่อเลย เอาละครับผมบัตตรงบัตเตส reload เร็วแน่นอน นี่ถ้าใส่แบบว่าโดนแน่นอนมีเกียร์โดนแน่นอนให้บัตเตสถือนะ สนุกนี่ไงม่วงๆติดบนหัวบอสอีกแล้วครับ อ่า รวบลงหวบหวบหวบเลยครับ เออติดบ่อยๆหน่อยติดบ่อยๆยิ่งดีนะครับผมนี่นี่นี่ดูดิ บอสเจ็บอะบอสมีเจ็บอะ เออ เอาละฮะ หมดเวลาก่อน หมดเวลาก่อนตีปิโก้ไปสองดาบบอสยังไม่ตายเลยครับผม โหอึดมากปิโก้ ไปตีทางนี้คอนดอร์นะฮะอ่ะตีตีฝั่งนี้บ้างดิวันหนึ่งตีบอสเลดได้สามดาบนะครับ ลอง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 ดิมันจะติดมุงไอ้ติดมุงม่วงอีกแล้วครับ แต่มันสูงนะมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับผม ติดมุงม่วงอยู่นะไอ้ตัวนี้มันถึกจังวะ จะเอาลงได้หรือเปล่าครับเหลือสามสิบวิ โอ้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  เหมือนมันแบบม่วงๆบนขอบนะเหมือนมันติดอ่าใช่ปะ เอาดิเอาดิ เอาเลยเอาเลยเลย เอาให้ดับเอาให้ดับ ดับเปล่าดับเปล่า เอ้ยดับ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 ครับผมเรียบร้อย บอสดับจนได้ <laughs> ตีแรงอยู่เมื่อกี้เราตีไป ก่อนก่อนที่จะตีเลทนะสองแสนหกหมื่นล้านนะครับ ดูสิออกไปดูดิ เป็นยังไงเราตีครบสามดาบแล้วนะ ขยับขึ้นมาเป็น อู้ขึ้นมาแสนล้านพอดีเลยครับแสนล้าน จากลำดับที่สิบสองขึ้นมาเป็นลำดับที่แปดนะครับผมลำดับที่แปดของกิวนะฮะ โอ้สวยงามสวยงามโนหนึ่งนี่สุดยอดเลยนะ ไปส่องโนหนึ่งหน่อยนะพี่โจพี่โจ เขาต้องมีทีมบัตเตสอะนะ บัตเตสอยู่ น่าจะทีมสี่นี่แหละอ่า บัตเตสนี่แหละคือทีมเลดของพี่เขานะครับ บัตเตสอ่ามีบัตเตสอยู่ก็ใช่แหละทีมเนี่ย มีเจสด้วย เจสนี่ก็ดีนะอ่า ลดอัตราการหลบทักษะศัตรูหกสิบเซน ดีอยู่ครับในโคแมนเซอร์ครับผม สวยงามสวยงาม โอ้อัปเกรดธาตุวะเนี่ย อัปเกรดธาตุครับโอ้โห บุดด้านะครับ แจ๋วแจ๋ว ประมาณนี้ประมาณนี้ สวยงามสวยงามก็ปั้นมาตีถือว่าสนุกอ่ะ อาจจะตีแรงขึ้นนะครับวิคถัดไปเพราะว่าผมได้ปั้นสองร้อยสี่สิบลงมาเล่นแล้วนะฮะ บัตตรงบัตเตส นี่ไงบัตเตส เอาไปยืนหน้าจอเท่ๆแป๊บหนึ่งดีกว่าอ่า ว่องไวน้ำ ยืนหน้าจอหน่อยลูกโชว์ตัวโชว์ตัวหน่อยปั้นแสงมาแล้ว อนาคตก็เดี๋ยวคงปั้นเก้าดาวอะนะอนาคตนะครับอนาคต แต่ต้องรอหินปลุกพลังก่อนนะขาดอยู่ก้อนหนึ่งหินปลุกพลัง ทีนี้เมื่อมันขึ้นมา ร่าง hyper แล้วเนี่ยเราได้รับอีกห้า ruby นะ กดเข้าที่สมุดสะสมครับ ห้า บี ห้า บี กดรับไปเลย พอเลยครับผม หมุนติ้วติ้วมาแล้วครับ ห้า บี เรียบร้อยครับ รูบี้ตอนนี้ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ถือว่า อนาคตสดใสอ่ะตัวเนี้ย วิกถัดไปผมตีเลทแรงแน่นอน <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย